เคยสงสัยไหมว่าคนรวยจริงๆ เขาคิดอะไรกันเวลาเจอปัญหา ไม่ใช่แค่มีเงินนะ แต่เป็นวิธีคิดที่ทำให้เขารอดได้ทุกวิกฤต ผมเคยเจอเศรษฐีท่านหนึ่งกำลังนั่งจิบกาแฟสบายๆ ทั้งที่ธุรกิจแกกำลังโดน disrupt ครั้งใหญ่ ผมเลยถามว่าเฮียไม่เครียดเหรอครับ แกตอบกลับมาด้วยรอยยิ้ม เครียดสิ แต่เครียดแล้วแก้ปัญหาได้ไหมล่ะ แกบอกว่าวิกฤตก็เหมือนคลื่นลูกใหญ่ ถ้ามัวแต่ตกใจกลัวก็จมน้ำตาย แต่ถ้าตั้งสติมองหาทางโต้คลื่น หรือดำน้ำหลบก็รอดได้ คนรวยที่แท้จริง เขาไม่ได้กลัววิกฤต แต่เขามองหามุมมองใหม่ โอกาสที่ซ่อนอยู่ และพร้อมที่จะปรับตัวเสมอ ไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นรวยจริงไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชี แต่วัดกันที่วิธีคิดและการลงมือทำต่างหากครับ ฝึกคิดบวก มองหาโอกาส แล้วคุณจะรอดทุกวิกฤตแน่นอน